มันเกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง พ่อกานต์ชัยได้ออกมาโพสต์รัวๆแบบนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ ป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทสีเกด ชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ มาพ้อมาพบครับ กันในช่วงนี้ เป็นมื้อที่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายผู้หลายคน รอคอย ลอยคอ ให้มาถึงมื้อนี้เร็วๆ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ใจจดใจจ่อ อยากจะให้มันฮอดมื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อสำคัญหยังครับพี่น้อง เป็นมื้อไลฟ์สดกลุ่มปิด ทีมงานมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ โดยผู้จัดการใหญ่ นั่นก็คือพ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์ มื้อนี้ครับเพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบรัวๆ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา โพสต์แบบนี้แหละครับพี่น้อง เมื่อ 3 ชั่วโมงได้พี่น้องนี่ ปาดปาด นี่แค่ส่วนหนึ่ง ยังมาอีกเรื่อยๆ ขอกำลังใจ มาลัยรวมแน่เด้อ อีโมจิรูปหัวใจสองดวง สิได้ส่งค่าน้ำมันลูกๆ อีโมจิรูปสาธุ สองสาธุเนาะ และพร้อมกับรูปหัวใจ และก็แนบรายชื่อครับ รายชื่อผู้ที่สิมาไลฟ์สดในคืนนี้ หนึ่ง เพิ่นให้เขียนไว้ ทีมไลฟ์ สอง อาจารย์แม็กกี้ แล้วก็บวกน้องต๋อม สาม มือคีย์บอร์ด ค่าชุดแองจี้ รายชื่อผู้มาร่วมไลฟ์ นั่นคือเพิ่นได้โพสต์เมื่อ 3 ชั่วโมงครับ และ 2 ชั่วโมงถัดมาพี่น้อง ลำคืนนี้ห้าเรื่องที่นี่ที่เดียว คืนนี้ห้ามพลาด ปิดฤดูกาลมุ่นอุ้ยปุ้ย 2 ทุ่มเป็นต้นไป ทางช่องกานต์ชัยลำเพลินออฟฟิเชียล ผลสรุปครับพี่น้อง ผลสรุปลำเรื่องเนาะ หนึ่ง น้ำตาผัว หัวอกเมีย ป๋อมแปม ฮอตดี้ หมิว รัชดาพร สอง ลีลาวดี เรวตะ บ่าวเอก แม่แก้ม สาม สังทอง รจนา เข็ม กมลชัย สี่ กองข้าวน้อย ฆ่าแม่ ยายไล ฮอตดี้ ห้า นางผีเสื้อสมุทร หมิว รัชดาพร น้องแบว น้องแบม ฟ้าใส และกันน้องแก้ม บวกน้องเดีย และสุดท้ายท้ายสุดครับ โชว์พิเศษ อุ๋งอิ๋ง ห้ามพลาด รวมศิลปิน เต้ยลา ชุดเพชร และท้ายสุดล่าสุดของล่าสุด เพิ่นได้โพสต์ 2 ชั่วโมงนำกันครับ พร้อมกับโพสต์ภาพ ใครนอนครับผม อีโมจิ รูปสู้สู้ นั่นคือรูปภาพ รูปภาพนี้ครับพี่น้อง พี่น้องก็อาจสิแนมมัวๆ ในเด้อครับเด้อ เป็นรูปภาพผู้ใดเข้าไปเบิ่งทางช่อง ธนดล เครือโสม ก็สิเห็นเป็นรูปชัดๆ ครับ เนื่องจากของผมมันอยู่ใน outdoor เนาะ บ่ได้อยู่ใน indoor ภาพก็เลยบ่ชัดบ่แจ้งบ่แจ่มส่ำใดว่าซั่นเถาะ แต่ก็อยากนำข่าวสารเรื่องราวมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ค่ำคืนนี้อย่าลืมอย่าพลาดครับ 2 ทุ่มโดยประมาณ ทีมงานไลฟ์สดก็กำลังเดินทางมา ทีมอาจารย์นักดนตรีก็กำลังเดินทางมาเช็คเช่นเดียวกัน เหล่าศิลปินครับ หลายผู้หลายคนก็กำลังเดินทาง หลายคนก็มาฮอดจอดถึงแล้ว มีพระเอกฮอตดี้ นางเอกป๋อมแปม แก้มสกาวเดือน ตันอรรถพล พ่อกานต์ชัย นี่มาฮอดแล้วครับ มาฮอดจอดถึงแล้ว เหลือแต่ที่เฮาบ่เห็น นั่นก็คือบ่าวเอก รัตนบุรี โอ้ อังเปาก็มาแล้ว น้องเดีย น้องแก้ม น้องฟ้าใส นะ หมิว รัชดาพร ตัวนี้ยังบ่ทันมาฮอดจอดถึงเนาะ ในขณะที่ผมอัดคลิปอยู่นี่ครับ ก็อย่าลืมอย่าพลาดไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจลูกๆหลานๆ บรรดาทีมงานมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ คอนเสิร์ตปิดฤดูกาลครับ แก้มือในหยังครับ ในไลฟ์ที่แล้ว มื้อนี้มีลำเรื่องต่อกลอน ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน อย่างที่พ่อกานต์ชัยเพิ่นโพสต์เอาไว้ครับ ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน บ่มีคณะใดลำมาก่อนครับ บ่ทันข้ามคืนลำห้าเรื่อง เป็นคณะเดียวครับ ในโลก ในประเทศไทยที่ทำแบบนี้ครับ ดังนั้นพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำลุ้นครับว่า ผลงานจะออกมาในรูปแบบใดกันแน่ อย่าลืมอย่าพลาดคืนนี้ 2 ทุ่มโดยประมาณ ไลฟ์สดทางช่องพ่อกานต์ชัยเนาะ กานต์ชัยลำเพลินออฟฟิเชียล ทางด้านศิลปินนี่ครับ มีความพร้อม มีสปิริตในการแสดงเต็มที่ครับ มื้อนี้มีชุดเพชร เฮาสิได้เห็นรูปแบบการแสดงของศิลปินที่รับเชิญมาในงานนี้ สมกับเป็นมื้อฤดูกาลที่ปิดฤดูกาลเนาะ ของทีมงานมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ ศิลปินมากหน้าหลายตา ขอบคุณพี่น้องครับ ป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่มาเบิ่งมาแยงเด้อครับเด้อ หลังจากที่ไลฟ์สดคืนนี้แล้วกับวันที่ 26 ไลฟ์สดที่โดมอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนั้นหรือไม่อย่างไรเด้อพี่น้อง บางเทื่อมันอาจจะไปไลฟ์บนเวทีก็เป็นไปได้ เพราะมันใกล้สิปิดฤดูกาลแล้ว ก็อย่าลืมอย่าพลาดไปติดตามเบิ่งครับ วันที่ 17 กรกฎาคม ยิ่งบ่อยากให้ลืมครับ คายอ้อ เข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์ ขอบคุณพี่น้องที่มาเบิ่งมาแยง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม